علقوا الشباب مع بعضهم، علقوا لأنه ذبحوا بعضهم اليوم.
กองทัพอิสราเอลโจมตีทางอากาศครั้งแรกในเลบานอนเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นวันที่สองที่ข้อตกลงหยุดยิงกับฮิซบอลเลาะห์มีผลบังคับใช้ โดยอ้างว่าเป็นการโจมตีหลังพบการเคลื่อนไหวของฮิซบอลเลาะห์ที่คลังเก็บจรวดทางตอนใต้ของเลบานอน ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง นอกจากนี้ทหารอิสราเอลยังยิงใส่ผู้ต้องสงสัยหลายรายที่ขับรถเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามทางตอนใต้ของเลบานอนแต่แถลงการของกองทัพไม่ได้ให้รายละเอียด ขณะที่สำนักข่าวทางการเลบานอนรายงานว่ามีพลเรือนบาดเจ็บสองราย ขณะพยายามกลับเข้าไปในหมู่บ้านมาคาบาใกล้กับชายแดน ซึ่งเคยเป็นสมรภูมิเดือดระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ สื่อทางการระบุว่าคนเจ็บเป็นพลเรือน แต่อิสราเอลบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่ละเมิดเงื่อนไขหยุดยิง มีรายงานว่ารถถังอิสราเอลยิงใส่หมู่บ้านและฟาร์มหลายแห่งทางใต้ในวันเดียวกันแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ทางการเลบานอนกล่าวหาอิสราเอลละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหลายครั้งเมื่อวานนี้ด้วยการโจมตีเลบานอนด้วยอาวุธหลายชนิดและยังคงลาดตระเวนส่งโดรนและเครื่องบินสอดแนมผ่านน่านฟ้า ความรุนแรงยังคงเกิดขึ้นสะท้อนธรรมชาติของการหยุดยิงที่มักจะไม่ราบรื่นขณะบังคับใช้ แต่อีกด้านหนึ่งทหารเลบานอนเริ่มเข้าประจำการในหลายพื้นที่ทางใต้ในหุบเขาเบกาและชานกรุงเบรุตทางใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ฮิซบอลเลาะห์มีฐานปฏิบัติการแล้ว ขณะเดียวกันก็เตรียมตั้งด่านตรวจชั่วคราวและเร่งเก็บทำลายระเบิดตกค้างเพื่อให้พลเรือนได้กลับเข้าบ้านเรือนของตนเองได้ สงครามนองเลือดสุดในรอบหลายสิบปีทำให้ชาวเลบานอนต้องอพยพออกจากบ้านราว หนึ่งล้านสองแสนคน แต่การกลับเข้าไปยังชุมชนชายแดนทางใต้ยังถูกจำกัดระหว่างการเคลียร์พื้นที่ที่ยังมีทหารอิสราเอลตรึงกำลังอยู่ ก่อนจะทยอยถอนกำลังในระยะหกเดือน อย่างไรก็ดีไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่กองทัพอิสราเอลทำการโจมตีโรงงานเก็บอาวุธของฮิซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอน โดยอ้างว่าตรวจพบความเคลื่อนไหวก่อการร้าย ซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนั้น เบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ Channel สิบสี่ ของอิสราเอล โดยเขาบอกว่าถ้าจำเป็นตนจะมอบคำสั่งแก่กองทัพอิสราเอลให้ทำสงครามเข้มข้นในกรณีที่มีการละเมิดข้อตกลงใดๆ ด้านนายนายซีอีดนายกเทศมนตรีเมืองปายซาริเยทางตอนใต้ของเลบานอนบอกกับ เอ เอฟ พี ว่าการโจมตีโดนพื้นที่หนึ่งภายในเมืองของเขา และว่าพวกเขาเล็งเป้าเล่นงานพื้นที่ป่าแห่งหนึ่งที่ประชาชนเข้าไม่ถึง ทั้งนี้อิสราเอลได้มีคำสั่งไม่ให้ชาวเลบานอนกลับเข้าถิ่นฐานของตัวเอง หลังข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้จนกว่าจะมีการประกาศเพิ่มเติม โดยอิสราเอลห้ามไม่ให้พลเรือนเดินทางไปทางใต้สู่หมู่บ้านดังนี้ เชบา เฮบบารีเย มาจายูน อาโซน ยามู อัลกันตารา คาฟากิลา บริดา มาคาบา บินเบล ชักรา ยารูน อัลมาซูรี อัลดาฮิรา จนกว่าจะมีการประกาศเพิ่มเติม ผู้ใดฝ่าฝืนจะถือว่าตนเองยินยอมให้เกิดอันตรายต่อตัวเอง ส่วนที่เยเมน อับดุลมาลิกอัลฮูตีผู้นำกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนประกาศว่า แม้อิสราเอลตกลงหยุดยิงกับฮิซบอลเลาะห์แล้ว แต่ปฏิบัติการสนับสนุนปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาด้วยโดรนและขีปนาวุธต่ออิสราเอลจะดำเนินต่อไปอย่างเต็มกำลัง และเขาหวังว่าทุกคนในกองทัพและประชาชนจะตระหนักในความรับผิดชอบในเรื่องนี้ ปฏิบัติการของฮูตี ซึ่งก็หมายความว่าเรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลในทะเลแดงและอ่าวเอเดน เส้นทางขนส่งทางเรือที่สำคัญของโลกอาจจะตกเป็นเป้าจากกบฏกลุ่มนี้ต่อไป ขณะเดียวกันองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ก็แสดงความหวังว่าระบบสาธารณสุขของเลบานอนที่ถูกทำลายไปในช่วงสงครามจะสามารถกลับมาให้บริการได้อีกครั้งหนึ่ง โดยขึ้นอยู่กับว่าเลบานอนจะต้องไม่เผชิญปัญหาสงครามอีก นายอับดินาเซอร์ อาบูบาคาตัวแทนของ ดับเบิลยู เอช โอ ในเลบานอนกล่าวว่าโรงพยาบาลบางแห่งอาจต้องใช้เวลาแต่บางแห่งอาจกลับมาดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว เรามีความหวังมาก โดยโรงพยาบาลสี่แห่งรอบกรุงเบรุตมีแนวโน้มกลับมาให้บริการอย่างรวดเร็ว
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ